สวัสดีครับ อ่าวันนี้ก็จะมารีวิวรถอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ หลังคาสูงนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม นะครับ มาดูกันนะครับ ข้างในมีอะไรมั่งนะครับ อ่าเดี๋ยวดูชมรอบรอบข้างก่อนกันแล้วกัน นะครับ ตัวนี้ได้ทำการเปลี่ยนแม็กมานะครับ เป็นของ Fortuner นะครับ ถอดป้ายแดงมานะครับ ช่วงล่าง ก็เปลี่ยนโช้คไปสี่ตัวประมาณ หมื่นห้านะครับคันนี้ อืม นะครับ มาดูภายนอกกันก่อนนะครับ ครับ ตัวนี้ก็ข้างบนก็จะเป็น แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็มีบังลมนะครับ แล้วก็จะมีพัดลมหลังคานะครับคันนี้ คันนี้เป็นแอร์ไฟฟ้านะครับ ตัดออกจากตัวเดิมของตัวรถนะครับ ก็คือใช้ตำแหน่งเดิมนะครับ แต่ใช้เป็นแอร์ไฟฟ้า ก็แยกจาก ข้างหน้าข้างหลังไปเลยนะครับผมแอร์ไฟฟ้าก็ใช้ตัวข้างหลังไปนะครับผม นะครับดูภายในนะครับผม ดูช่วงของข้างล่างนะครับ ตัวนี้จะมีทีวีด้วยนะครับผม สามสิบสองนิ้วนะครับ เป็น Android นะครับ แอร์ก็จะเป็นแอร์ไฟฟ้านะครับใช้คอม ตรงเดิมนะครับแต่เป็นของไมโครบัสนะครับผม นะครับ หลายๆอย่างก็จะเหมือนเดิมนะครับก็จะมีตู้แช่ให้นะครับผม จัดไมโครเวฟนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีฟูกนะครับตอนนี้ ทำหนาอยู่ประมาณ สามนิ้วนะครับก็ประมาณเจ็ดเซน เดี๋ยวขึ้นไปดูระบบไฟกันหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าจอแสดงผลจะอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นไม่ตัวนี้ไม่มีกั้นนะครับ ไม่มีกั้นนะครับ ข้างหลังก็จะมีแบบ มุ้งกีบแล้วก็เป็นม่านทึบไปด้วยนะครับผม คือเลื่อนปิดเปิดได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมุ้งกีบกับม่านทึบเหมือนกันนะครับ อืม ตรงนี้เหมือนกันนะครับผม เหมือนกันนะครับ ถ้ามา มันทึบก็จะประมาณอย่างนี้ นะครับ ตอนกลางคืน ทีวีก็จะเป็นระบบ เลื่อนขึ้น แล้วก็เลื่อนลงได้นะครับ ก็จะเหมือนคล้ายๆเดิมนะครับ ทุกอย่างก็ ตู้เก็บของก็จะเยอะหน่อยนะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูตู้เก็บของนะครับ ฝั่งข้างหน้านะครับ ใต้ซิงค์นะครับ ก็จะมีถังขยะ นะครับ ของลิ้นชักนะครับ โอเค ครับ เดี๋ยวไปดูจากท้ายรถมาครับทีนี้ ว่ามีอะไรมั่ง นะครับ เข้ามาดูด้านหลังกันนะครับผม ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะคล้ายๆเดิมนะครับ สไตล์ของเราก็คือ กุฝาหลังนะครับผม แล้วก็มีไฟ อ่า เพิ่มเติมมาตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ตัวนี้ก็จะมี เป็นม่านทึบนะครับ เวลานอนก็ รูดปิดได้เลยนะครับ มาดูข้างหลังกัน ข้างหลังก็จะมี โต๊ะยกขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ข้างในใส่ถังสุขภัณฑ์นะครับ เคลื่อนที่ นะครับ สไตล์ไฟก็จะประมาณคล้ายๆเดิมนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ของตัวมุ้งนะครับ เหมือนกันนะครับ เป็นมุ้งกีบแล้วก็เป็น เป็นทึบนะครับ เลื่อนปิดเปิดได้นะครับผม ส่วนมาดูตรงท้ายนะครับ ท้ายก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูข้างในของท้าย แต่ละตัวก่อนนะครับ ว่ามีอะไรมั่งนะครับ อ่านะครับ ภายในลึกอยู่ประมาณเมตรสิบเซนนะครับของช่องคัดด้านซ้ายนะครับ ด้านขวาก็ ประมาณเท่าๆกันนะครับแล้วก็จะมี ก๊อกน้ำไว้ข้างหลังนะครับเปิด ใช้นะครับผม เป็นก๊อกแล้วเป็นดึงสายออกมานะครับ อ่าตัวนี้จะมีซิงค์นะครับ มีซิงค์ แล้วก็จะมีเตาเล็กๆอันหนึ่ง มีช่องใส่ของ มีกล่องลิ้นชักอีกนะครับ ตัวนี้สามชั้นแล้วนะครับ ชั้นที่สี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับของตัวข้างหลัง อืม ประมาณนี้นะครับด้านหลังนะครับ ทีวีตัวนี้ก็ นะครับกดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ นะครับ นี่นะครับ มาดูด้านข้างกันอีกทีหนึ่ง ใต้ตู้แช่นี้ก็จะเป็นลิ้นชักนะครับลิ้นชักใหญ่ เดี๋ยวไปดูข้างบนอีกทีนะครับมันมี ท็อปที่เปิดได้นะครับ ของตัวนี้ แล้วช่องนี้ เก็บของ อุ้ย ได้ลึกมากนะครับ เก็บพวกเต็นท์พวกอะไรนะครับ ข้างหน้าของเราก็จะเหมือนเดิมไม่มีอะไรเยอะนะครับข้างหลัง ของรถคันนี้ก็จะเป็นบุฝ้าหน่อยนึงนะครับเป็นหนังลาย นะครับ เดี๋ยวมาชมขั้นตอนสุดท้ายกันนะครับปิดแล้วก็ถ่ายดู ปล่อยคลิปออกไปยังไม่ได้ใช้งานจริงนะครับคันนี้เพิ่งทำเสร็จเลย นะครับ เป็นรถ ปีสิบเอ็ดนะครับลองดูนะครับเผื่อมีใครสนใจนะครับเบนซินครับผม แอล พี จี นะครับ อืม เดี๋ยวก็จะจบคลิปไว้ประมาณแค่นี้นะครับผม อ่าขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ